สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องพรทิพย์บอนสีกันอีกครั้งนะคะ อี พี นี้ก็จะมีไม้สวยๆ ราคาเบาๆมาแบ่งปันกันอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นมาบอกเบอร์โทรก่อนนะคะ ศูนย์ เก้า หก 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 ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด แปด ค่ะ เบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ค่ะ อี พี นี้ก็จะมีค่าจัดส่งเหมาเหมาอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ มีทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางค่ะ ค่ะมาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ทรงเครื่องนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ทศกัณฐ์ทรงเครื่องไม้อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ มีทั้งหมดสองกระถาง ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะคะ ทศกัณฐ์ทรงเครื่องหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทค่ะ ต่อมาเจ้าขานนะคะ เป็นเจ้าขานอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะ ไซส์โตทั้งสองกระถางเลยนะคะ ป้ายสวยด้วยนะคะ เจ้าขานให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเช่นเดียวกันนะคะ มีทั้งหมดสองกระถางค่ะ ต่อมาจะเป็นไผ่สีสุกนะคะ ไผ่สีสุกมีแบ่งอยู่สองกระถางนะคะ ให้ไปอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีทั้งหมดสองกระถาง ต่อมาจะเป็นซันเซ็ตนะคะ ซันเซ็ตมีทั้งหมดสองกระถางนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้ว ให้ไปอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเช่นเดียวกันนะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นนิลเกสรนะคะ อยู่ในกระถาง หกนิ้วนะคะ เป็นหน่อนะคะ ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาท เยี่ยมตะวันนะคะ ให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นทุ่งรวงทองนะคะ ทุ่งรวงทองให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ มีแทงลูกออกมาแล้วนะคะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ ทุ่งรวงทองป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นสายพระเนตรนะคะ สายพระเนตรอยู่ในกระถางหกนิ้ว ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ มีทั้งหมดสี่กระถางนะคะ ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์มีทั้งหมดสามกระถางค่ะ ให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นหอคำหลวงนะคะ หอคำหลวงให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ ต้นนี้จะเป็น หนูลืมชื่ออีกแล้วนะคะ มณีมรกตค่ะ ต้นนี้เป็นมณีมรกตให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาท มังช่อฟ้าค่ะ ให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นนากตะเทวีนะคะ นากตะเทวีให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ต้นนี้จะเป็นทศกัณฐ์ ลงสวนนะคะ ทศกัณฐ์ลงสวนต้นนี้มีแทงลูกออกมาแล้วนะคะ มีลูกน้อยมาแล้ว ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ซับดียิ่งค่ะ ซับดียิ่งให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ ด่างสวยมากเลยนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ต้นนี้จะเป็นหงเพลิงนะคะให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นเงาจันทร์นะคะเงาจันทร์ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะหนุมานผสานกายให้ไปอยู่ที่เก้าสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นชายชนนะคะชายชนสวยๆแบบนี้เลยให้ไปอยู่ที่เก้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ บุพเพสันนิวาสค่ะบุพเพสันนิวาสให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท บังเกิดเกล้านะคะต้นนี้ ในกระถางนี้ยุบไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่แทงลูกขึ้นมาสามต้นเลยนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะบังเกิดเกล้า เป็นแบบนี้เลยนะคะสวยมากเลยค่ะด่างทุกใบเลยนะคะด่างครึ่งด่างฮาร์ฟครึ่งทุกใบเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็น สุดสาครนะคะสุดสาครให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาท ลูกไม้ค่ะให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ เพชรบูรณ์ค่ะเพชรบูรณ์ลุ้นด่างให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ หนุมานตัวเก้าให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ อสงไขยอสงไขยให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาจะเป็นมงคลจักรวาลนะคะมงคลจักรวาลมีทั้งหมดสองกระถางนะคะให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นไก่ฟ้าพญารอค่ะให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นวาสนาเลิฟนะคะสวยๆเลยให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะคะวาสนาเลิฟแทงลูกออกมาเต็มเลยนะคะนี้ เป็นไม้จดชื่อใหม่นะคะต้นนี้ สวยๆแบบนี้เลยค่ะมีทั้งหมดสองกระถางให้หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเช่นเดียวกันนะคะ ต้นนี้จะเป็นสีโสธรนะคะสีโสธรให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะมีทั้งหมดสองกระถางนะคะสีโสธร ต่อมาจะเป็นเท้าจตุรพักษ์นะคะเท้าจตุรพักษ์มีทั้งหมดสองกระถางนะคะให้ไปอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อย สิบเก้าบาทนะคะเท้าจตุรพักษ์ ต้นนี้จะเป็นบังเกิดเกล้าไซส์ใหญ่เลยนะคะให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นแสงทองคำนะคะไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะแสงทองคำป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะป้ายด่างเหลืองมาเลยนะคะ พรเจ้าสัวพรเจ้าสัวให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นมนอสูรโลหิตนะคะมนอสูรโลหิตค่ะให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเช่นเดียวกันนะคะมนอสูรโลหิตค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ โตขึ้นมาสวยมากเลยนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะ ต่อมาจะเป็นยักษ์กุมภกันนะคะยักษ์กุมภกันให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นเท้าสหเดชะค่ะให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ราชดำเนินนะคะให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นหนุมาน จองถนนนะคะ ในกระถางมีสองต้นนะคะหนุมานจองถนนให้ไปอยู่ที่เก้าสิบบาทค่ะ นางเสือดาวเป็นฟอร์มกออย่างนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กัดจุดแดงมาแบบนี้ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ปิ่นมายุรินนะคะ ปิ่นมายุรินให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นม้าแก้วนะคะ ม้าแก้วป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แทงลูกออกมา มีลูกอยู่สองหน่อนะคะ ม้าแก้วให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นหางหงโบราณนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ นายทองเหม็นค่ะฟอร์มกอแบบนี้เลยไม้ยุบไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่นะคะ ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ สุนทรภู่สุนทรภู่ยุบไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทเช่นเดียวกันค่ะ ต้นนี้จะเป็นหนุมานหักด่านนะคะ ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นฮกหลงขาวนะคะ มีทั้งหมดสองกระถาง ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สโหนน้อยเรือนไทยนะคะ สโหนน้อยเรือนไทยให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นกาคาบพริกนะคะ กาคาบพริกป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ชมพูทวีปค่ะ ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นวิหกเปลวอัคคีนะคะ วิหกเปลวอัคคีสวยมากเลยนะคะ ไม้ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นมหินทรานะคะ มหินทราให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ นางสุชาดานะคะ แทงลูกออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ในกระถางมีลูกทุกต้นเลยนะคะ ให้ไปอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นเพชรสุวรรณโชตินะคะ เพชรสุวรรณโชติให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ มีทั้งหมดสองกระถางเช่นเดียวกัน ต่อมาจะเป็นอสูรนิ้วเพชรนะคะ อสูรนิ้วเพชรสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ ต้นนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดินะคะ เจ้าจักรพรรดิให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นคุรุเทพบุตรนะคะ คุรุเทพบุตรให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีหูด้วยนะคะ หูใหญ่มากเลย ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ลูกไม้ ต่อมาจะเป็นนายม่านปืนยาวค่ะ ให้ไปอยู่ที่เก้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นเมืองภาษานนะคะ ให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ ต่อมาจะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะ มีทั้งหมดสองกระถางค่ะ ให้กระถางละห้าสิบบาทนะคะ สิวาลัย สิวาลัยเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะ แทงลูกออกมาเต็มเลย ให้ไปอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ ต่อมาจะเป็นเกาะเกร็ดหน้าม่วงนะคะ เกาะเกร็ดหน้าม่วงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท เวทมรกตค่ะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นตีใหญ่นะคะ ตีใหญ่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ตีใหญ่ค่ะ ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ค่ะไม้ก็จะมีมาแบ่งอยู่ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ สวัสดีค่ะ